ไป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  โอ้สายขาดเดินมาตอนนี้ อ่ามื้อนี้เฮามา กราบสบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับ ไมโอไลฟ์สไตล์อีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้ก็มีภารกิจไปขอ เจ้าสาวให้น้องชายเนาะพี่น้อง แปลว่า เฒ่าแก่เขาไปก่อนแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือแบบว่าทีมงานแมงคีนากกำลังอ่าตามเฒ่าแก่ไปเนาะพี่น้อง ไปกันเลย ก็คือทีมงานแมงคีนากเฮาก็หลายคนเนาะพี่น้องทางหลังก็มีเนาะ มื้อนี้ก็ไปขอเมียให้น้องชายเนาะพี่น้อง อันที่ที่เห็นที่ไปนี่ก็คือแบบว่าแมงขี้นากเนาะพี่น้อง <laughs> เอาใช้มาแจกเลย ไป คักอะไรเฮ้ย เฮ้ยชิโตเฮ็ดยังไงนี่เฮ้ย อันนี้ก็คือแบบว่าทีมงาน ไปขอเมียให้น้องชายเนาะพี่น้อง ก็คือสิประมาณนี้แหละ จากในเมืองไปอ่าบ้านนอกเนาะพี่น้อง ก็คือสิประมาณทำนี้แหละ ทางไปก็คือสิประมาณตอนนี้แหละพี่น้อง พี่น้อง มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮามาทางไงง่อง อันนี้ก็คือแบบว่าน้องทรายเนาะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เฮาก็สิไปเบิ่งเขาคั่วเป็ดเนาะ สบายดีจานเฮ็ดหยังจานอ่ามื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งอ่า
จับเป็ดหน่อย
จานเพิ่นสิสังหารเป็ดเนาะเออเบิ่งจานเพิ่นสิสังหารเป็ดเนาะ อันนี้ก็วิธีแบบว่า
เป็นยังไง
อ่า เพิ่นสิปาดเลือดใส่นี่เนาะท่านผู้ชม แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิคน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 แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิปาดเลือดลงเนาะ
เอาเอา
สบายดีดอง ดองสบายดี เจ้าสบายดี ต้องเฮ็ดหยังเนาะ ล้างถ้วยบ่ เจ้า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  ขอถ่ายนี่เด้อ
มีหน่อยได้อะอะไรคือน้ำมีหน่อยให้มีเข่านี่ ป่ามาเข่ามีหน่อยนะ
อันนี้ก็มาเบิ่งแบบว่าพ่อครัวเนาะ วิธีการผลมีด
ว่า ว่าจะเป็นเนาะ
เอ่อผลอีโต้ เจ้าเจ้าเอาเฮ็ดเลยเจ้าเมืองเฮ็ดเลย โอ้เลือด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 
ไปบวงคนนี่นะ บ่เป็นไร
ใส่บวงนี่
บ่เป็นไรบ่เป็นไรได้แล้ว ได้แล้วบ่
อ่าตอนนี้เฮาก็สิคนเนาะไปเลือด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  อันนี้ก็มาเบิ่งเจ้าเมืองเนาะวิธี
เดี๋ยวเมืองเฮ็ดอยู่ให้กินเนาะมื้อนี้เนาะ
วิธีเพิ่นสิปาดเลือดเนาะปาดเลือดเป็ดเนาะท่านผู้ชม
เฮ็ด
อันนี้ก็เพิ่น
เฮ็ดซกเล็กเป็ดว่ะ
เพิ่นว่าสิตาเป็ดให้กินเนาะท่านผู้ชม
เอ้า ซกเล็กซกเล็กมันหมดแล้ว มาเมื่อนี้มันเจี๊ยกๆนี่นะโอ้โหนี่นี่โอ้ยแห้งนี่นี่ปลาถึงเส้นเลือด ยังอยู่ที่ไหน กูยิงกูบ่ได้ยิง โอ้เลือดมันบีเบียบีเบีย
อันนั้นก็สิเป็นแบบว่าแมงขี้นาคเนาะทีมงานแมงขี้นาค เขากำลัง เขากำลังม่วนกันเนาะ ทีมงานแมงขี้นาค อันนี้ก็คือแบบว่าเจ้าเมืองแล้วก็พ่อครัวเนาะ
ห้องจะเมืองอะสิ
อันนี้ก็สิเป็นอ่าห้องเจ้าเมืองหรือว่าเลขาเจ้าเมืองก็ว่าได้เนาะ
แม่กูบ่อยากเป็นเจ้าเมืองเนาะ
อันนี้ก็คือแบบว่าเพิ่น สังหารแล้วเนาะ เลือดนี่ก็เฮาก็แบบว่าสิเฮ็ดจังซี่ไว้เนาะแล้วบัดนี้ โอเค
เออมึงขอบใจเด้อ
อืมไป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 เบิ่งทีมงานแมงขี้นาคเอาไป ไปเบิ่งไปเบิ่งทีมงานแมงขี้นาคปะ นี่แหละพี่น้องที่แบบว่าที่เฮาแบบว่ามาขอ โป๊ะโป๊ะ อันนี้แหละพี่น้องที่แบบว่าน้องชายที่ก็มีแบบว่าทีมงานแมงขี้นาคมาหลายคนเนาะทีมงานแมงขี้นาคมาหลาย อันนี้ก็คือแบบว่าน้องไผ่เนาะอาเจ้า โอ้สายขาดได้มาตอนนี้
สบายดีเนาะสบายดีเนาะ
อ่ามื้อนี้เฮามาอัน
มางาน
มาขออ่าอันให้เมียน้องชายเนาะ
ขอน้องไผ่น้องชายเนาะ
อ่า เอ่อขอน้องไผ่อันนั้นก็คือแบบว่าน้องไผ่เนาะอันนี้ก็คือแบบว่าซุมแมงขี้นาคเนาะอ่า อ่าอันแนะแนะนำแนะแนะนำแนะ
แนะนำตัววะ
อ่าแนะนำแนะนำนะ อันนั้นก็คือแบบว่าน้องชายเนาะอันนั้นก็คือน้องไผ่
น้องสะใภ้นั่นก็ได้
น้องสะใภ้แมนแมนแมนเจ้าเจ้าเจ้าอ่าตอนนี้ก็สิให้จานมาต่อสายไฟเนาะ
ต่อได้ไหมอาจารย์จัดไปมาต่อต่อ
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือวิธีการอ่าถอนขนเนาะพี่น้องถอนขนเป็ด ก็คือแบบว่า ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าวนาหล่อนะพี่น้องก็คือแบบว่า บ่ต้องดราม่าเด้อพี่น้องเด้อก็คือแบบว่าหมู่กันเองเนาะเว้าหยอกกันได้เนาะพี่น้อง
อืมบ่ต้องดราม่าเอาหยอกกันได้
เว้าหยอกกันได้เนาะอันนี้ก็คือแบบว่าถอนขนเป็ดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ถอนไปแล้วแหละสองสามโต้แล้วแหละพี่น้อง อันนั้นก็คือแบบว่า แมงขี้นากเนาะ ทีมงานแมงขี้นาก <laughs> อันนี้ก็คือวิธีการถอนขนนะพี่น้อง วิธีวิธีการถอนขนเป็ดนี่เขาถอนทางหัวก่อนบ่หรือว่าจังได
ถอนทั้งหัวก่อนจังลงไปหลุมก็ได้อิงตามผู้ถนัด
อ่า เอ่ออิงตามแบบว่าผู้ถนัดเนาะ
อ่า
เอ่อคันว่าผู้ถนัดนี่เขาสิถอนทางก้นก่อน
ไอ้ยะ
อ่า
ไอ้มือสมัครเล่นอันนี้ฮะ
เอ่ออันนี้ก็คือแบบว่ามือฮะ
<laughs>
อิหยังก็ มือสมัครเล่น อืม
บ่กลัวจะเป็นวะ
ก็ก็คือเพิ่นว่ามือสมัครเล่นเด้อพี่น้องเด้อหยอกกันได้เนาะก็คือหมู่กันเองนั่นแหละพี่น้องก็คือแบบว่าเฮาที่ว่าไปตาม ต้นคลิปนั่นแหละ ก็คือเพิ่นว่ามือสมัครเล่นเนาะ
ห้ามดราม่าเด้อ
อืมบ่
ห้ามดราม่าห้ามดราม่าว่ะ
บ่ต้องซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสิรับชมก็รับชมเฮาก็
มาสร้างเพื่อความบันเทิง
สร้างเพื่อความบันเทิงอันนี้เฮาแบบว่าเฮาเฮ็ดกินของเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ เอามาขอ ขอน้องสะใภ้เนาะให้น้องชายเนาะอันนี้ก็คือแบบว่าน้องสะใภ้เนาะ อ่า น้องชายก็นั่งอยู่พู้นน้องชาย
เอาก็
วันนี้เฮาเฮามารับอ่าหน้าที่เป็นอ่า
ไม่ เซฟว่ะ
อ่า แมน
เอาหน้าที่เป็นเซฟ
อ่าอันนี้เฮ็ดหยังวันนี้เฮาก็คือสิจุ่มน้ำเนาะ
ถอนคนหลังต่อ
อ่าก็คือแบบว่าเฮาจุ่มน้ำแล้วบัดนี้ให้ ให้คนอ่าให้ให้คนมันถอนง่ายเนาะอ่าตามนั้นแหละเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือแบบว่าทีมงานแมงขี้นากเนาะ ทีมงานแมงขี้นากเฮา ทีมงานแมงขี้นากเฮา
พอก็ได้เลย โอ้เดี๋ยวปิ่งกบ
มาเฮ็ดตะเลยเฮ้ย
ตาเนี่ยฮะ
เออ
เอาเลือดมันไว้ยัง
ได้เลือดแล้วไว้ในถ้วยดิ มีน้ำปลาเองเฮ็ดได้นะมันมีก้างมีน้ำปลาน่ะ อีนี่ใส่เกลือเองเองบ่จักสูตรใส่เกลือนั่นกะกะมันบ่ได้
ไม่บอกพ่อเองเมื่อใหม่
จักแล้ว
เล่าแล้วบอกไว้
พอก็พ่อพ่อเขาเอามาอีก
บอกไว้มันยังแข็ง เย็นเป็นเย็นเต้น
เบียร์เบียร์ห่ออีกเนาะ
ใส่เลือดใส่เอา
ได้เลือดได้บ่ฮะ
อันนี้ก็คือเลือดเนาะพี่น้องก็คือแบบว่าเลือดเนาะที่เฮาแบบว่าสิ
พี่น้องเอ้ย
เฮาเฮาซอยแล้วเฮาสิเอาเลือดถอกใส่เนาะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งก็อย่าดราม่าเนาะ
แล้ว
อันนี้ก็คือแบบว่าทีมงานแมงขี้นากเนาะ ทีมงานแมงขี้นากเขาเองเนาะ แก้วแก้ว เป็นกันเองเนาะพี่น้องเป็นกันเองแบบว่าหมู่คู่กันหยอกกันได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าทีมงานเฮาเพราะว่าทีมงานเฮาบ่ต้องซีเรียสหยังหยอกกันได้เว้ากันได้
ห้ามดราม่าเอาสิ แต่งตัวสัมปทานมาคั่วเป็ดแล้วมันนี่
อ่า ผู้บ่าวเพิ่นก็แต่งโตแบบว่า หล่อซะเหลือเกินเนาะ ก็เลยแบบว่ามาคั่วเป็ดเนาะพี่น้องเพิ่นแต่งโตแบบอู้ไฮโซซะเหลือเกิน
ไฮโซ เอาได้ไฮโซก็ชิดาหัวกูอีกแล้วดราม่าสิกูอีกอันนี้
ไฮโซซะเหลือเกินเพิ่นก็เลยแบบว่ามาคั่วเป็ดเนาะ ไปกันมาแซมต่อ
โอ้คุณบัวลายนี่บ่นี่
ก็คือแบบว่าตอนนี้เราก็สิถอนขนอ่อนมันออกเนาะพี่น้อง แบบว่าขนอ่อนมันหลายเนาะ
คนบัว แต่เราของคนบัวว่ะ
อ่า แล้วแล้วแต่คนที่จะเอิ้นเนาะพี่น้องแบบว่าตอนนี้เราก็สิถอนขนอ่อนออกเนาะ ก็คือแบบว่าทีมงานแมงขี้นากก็หลายหลายเนาะพี่น้อง ทีมงานแมงขี้นากก็ทากินโห หลายหลายทีมงานแมงขี้นาก พอคั่วก็คั่วคนเดียวเนาะพี่น้อง พอคั่วก็คั่วคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าคนเดียวมั้ย สายเดียวว่ะ
อืม
สายเดียวว่ะจัดไปว่ะ
เพิ่นบอกว่ามาสายเดียวเนาะพี่น้อง
สายเดียวสายเดียวไปสุดสายเห็นป่ะ
อืมเพิ่นบอกว่า มาสายเดียวสุดสายว่าซ่าน เดี๋ยวขอตัดขั้นตอนก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรารอตอนที่จะไปแบบว่าตอนนี้เราก็สิ สำแหละเนาะพี่น้อง ก็คือ
สำเร็จสิ้นส่วนวะ
แม่น เราก็สิปาดอ่าปีกมันออกเนาะพี่น้อง ขอบใจเด้อลาเด้อ ที่เอาหมอมาให้ อันนี้ก็คือเราก็ พันพันออกเนาะตัดตัดออก แล้วทีนี้เราก็สิ หั่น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 ให้มันเป็น ชิ้นๆเป็นตอนๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวตัดขั้นตอนตอนที่ไปแบบว่าใส่ตอนใส่เลือดเนาะพี่น้องเนาะ
แบ่งก็แบ่งเลยเลย
อ่า ตอนนี้เราก็สิเริ่มใส่เลือดเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็เริ่มสิใส่เลือดเนาะขั้นตอนใส่เลือดเนาะพี่น้อง ตัดภาพมาหา
แกะขี้แขวใส่หน่อยหนึ่งว่ะ
อ่าว่าบ่คือหลายเอ๊ะอาเจ็บมา
เสียบ
เสียเฉย
เสียบใส่เนาะ เบิ่งซอยที่ซอยสิเริ่มตัด
อะไรโอ้ถึกเสือกูหายำ
หาย
อ้า
เลย
วอาแก้วอ่ะโอ้เอาเรื่องเว้ยโอ้ถึกเสือเว้ยเอาเรื่องเว้ยโอ้เอาเรื่องเว้ย
เอาเรื่อง
เอออาเจ้าอ่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มอ่าแบ่งเลือดนะพี่น้อง แบ่งเลือด อ่า วิธีการอ่าเจ้าเมืองเจ้าเมือง
ผสมขลุ่นบาเดียวแล้วก็อันนั้นอันนี้ใส่สามถ้วยหน่อยนี่แล้วก็แล้ว
เจ้าเมืองเจ้าเมือง
โอ้ยฮีละถ้วยถ้วยมันจะแข็งไว้พริก
เจ้าภาพเจ้าภาพ
ฮะ
ถ้วยถ้วย
อ่า
ถ้วยต่อถ้วย
เออทำกันนี่
หมู่กันเว้าหยอก้กันได้เนาะพี่น้อง
โอ มัน
เออนะ
ห้ามดราม่าเนาะพี่น้องเนาะ
มันบ่หลาย มันแข็งไว้อยู่
ผ่านมาเลยนะ
อ้าวแต่
มันจะได้มันมันสิ
พอดีจังหวะ มันกล้ามมันกล้าม
ตอนนี้ก็เริ่มอ่าขั้น ขั้นตอนที่เราสิเอาเลือดอ่ามาใส่เนาะ ใส่ให้เฮ็ดให้เบิ่งกันเด้อ
เนี่ยไปถ่ายมัน
เห็นไอ้มึงก็ดู
อืม
มันเย็นแล้วมั้ย
มันทำนี้ ได้ได้แล้วอันนี้
มึงดู ไหนบ่
อืมเฮ็ดให้เบิ่งอ้าอาแก้วอ่ะ อืม ตัดภาพมาหาอันอ่าทานเจ้าเมืองเนาะ เพิ่นกำลังอ่า ปรับปรุงเลือดเนาะพี่น้อง เพิ่นปรับปรุงเลือด อืม ตอนนี้เพิ่นก็คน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 
คือว่าผักโอยเลยเฮ้ย
อืม เดี๋ยวทีหลังเนาะ
ผัก
อ่าห้องประธานเพิ่นบอกว่าทีหลัง
ก็ได้มันใส่แล้วก็ เอามา
โอ้ยโอ้ยก่อนเป็นยังโอ้ยก่อนก็ได้แต่ว่า
ได้หมด
อ่า ตอนนี้เพิ่นก็สิเอาเลือดมาใส่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิเอาเลือดอ่าเทลงใส่เนาะพี่น้องเนาะ
เย็นเลยมาเลย ฮะ
มันเย็นอยู่แล้วอันเย็นฮะ
มันไม่เย็นก็เลือดซุปแต่ว่า
บ่ถูกวะมันจะบ่ฮ้อนเพียงกระกระดอนี่ฮะ กูเฮ็ดมาเท่าไรเลย
เออ เรื่องยังไง
โอ้ ผักอันนี้บ่พอเอาเรื่องอันนี้
น้องชายกับอ่าน้องสะใภ้เพิ่นก็ นั่งท่าอยู่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือแบบว่าเจ้าเมืองเนาะพี่น้องหยอกหยอกก็คือแบบว่าหมู่คู่กันเองเนาะพี่น้องเพื่อนกันเอง
ผู้ใส่เจ้ารักอะไรเนี่ยจัก ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แม่ครับ
แบบว่าเทเลือดลงไปเนาะพี่น้อง
ที่เลือดมันพ่อนี่
นี่
น้ำมันน้อยกูบอกฮะใส่หมดเลยพอดี
เทเลือดลงไป
อ่ะพอพออีกครึ่ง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 ชั่วโมง <laughs>
ใช่มันเผ็ดนะซอยใช่ไหม
เป็นดิบได้ซะ
อันนี้ก็คือแบบว่าเฮาสิ
ไก่ไก่จอกไก่ยังไก่ตี้ธรรมดาของไก่นั่น
รอเนาะพี่น้อง เฮารอเวลาแบบว่าให้เลือดมันอ่าให้เลือดมันกล้ามกันเนาะพี่น้อง
มันได้เลยดินี่อันนี้
แข็งโต
แข็งตู้เลยนี่
อ่าตอนนี้มันก็เริ่มสิอ่าแข็งโต
หมอนี่ถือ
เดี๋ยวกินได้แล้วกินได้แล้ว
แล้วเนาะพี่น้อง
หมอนี่ถือกับฟันยาไปได้นี่เมา
ก็ เริ่มสิกินได้แล้วพี่น้องก็คือแบบว่าทีมงาน
เย เอากัน
ทีมงานแมงขี้นากเนาะเขาก็สิสลองกันอยู่เนาะ
มันก็จะเอาเอ็นแห้งเกะเอาบอก
ทีมงานแมง
จีกขา
กล้าม
ขี้นาก
ก็ได้บอกอัน
แล้วไปเลยไป
อ่าทีมงานแมงขี้นาก ทีมงานแมงขี้นากอ่า
เอาคืนในตัวได้เลือกเอาตัวได้หน่อยให้คืนเขาตัวนั้น
เฮ้ยเฮากินอยู่นี่เป็นยังไงเฮ้ยเจ้าเมือง
กินนี่
เฮ้ยเจ้าเมือง
นี่ไป
อันนี้ของเขาเนาะ
กินอยู่นี่ก็ เออกินอยู่
ฮะ
อันนี้ของเขา
นี่แหละ
ว่าจะว่าจังได้ห้องประธาน อ่าคืออยู่ได
เขาเสียยืนในเขาในเสียตัวนี้
อ่า อืม
ไปนี่
อ๋อยืนยืนใช่ไหม
ก็คือแบบว่าทีมงานแมงขี้นากก็สิ ตอนนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปรับประทานอาหารจบคลิป